สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ลืมจ่ายค่าน้ำประปานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งหลายคนถ้าดูในช่องของผมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการชำระค่าน้ำประปาเกินเนี่ยผมจะพาทุกคนไปลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ ใน ไลน์ Application นะครับเราไป add เพื่อนกับการประปาส่วนภูมิภาคแล้วเราก็ลงทะเบียนบิลค่าน้ำของเราเข้าไปโดยข้อมูลก็จะเป็นของเจ้าบ้านเองเนาะที่ผมเคยทำคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ทีนี้มันก็มีคำถามมาสองข้อใหญ่ๆผมก็จะมาตอบคำถามนั้นนะครับคำถามแรกเขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไปเช่าบ้านอยู่ เราไม่ใช่เจ้าบ้านนะครับแต่ชื่อในบิลเป็นชื่อของเจ้าบ้านเราจะสามารถจ่ายได้ไหมเดี๋ยวผมจะพาทำอันนี้คือหนึ่งหัวข้อส่วนอีกหนึ่งหัวข้อเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียน กับ การประปาลงทะเบียนไปในไลน์กับการประปาแล้วแต่เราอยากจ่ายให้เพื่อนบ้านของเราเราจะสามารถทำได้ไหมอันนี้ก็จะมาทำให้อีกดูดูอีกหนึ่งข้อก็คือเราจะเอาบัญชีไลน์หนึ่งบัญชีแต่เราลงทะเบียน บิลค่าน้ำสองอันเข้าไปเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเคสแรกกันก่อนนะครับเคสแรกก็คือเราจะเอาบิลของ เจ้าของบ้านเนาะแต่เราไม่ใช่เจ้าของบ้านเราเป็นผู้เช่าเนาะอันนี้คือกรณีศึกษาเนาะอันนี้จะเป็นบิลของคนอื่นนะครับแต่ผมจะเอามาลงทะเบียนใน ไลน์ Application ของผมนะครับดูซิว่ามันจะทำได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกดเข้าไปที่ ไลน์ เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะเจอกับหน้าแรกของ ไลน์ ซึ่งปกติจะอยู่หน้าแชทเนาะ เราก็กดเข้าไปที่ค้นหาจากนั้นก็พิมพ์คำว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ การประปา อ่าการประปาเดี๋ยวเดี๋ยวการประปาส่วนภูมิภาค อ่าการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็จะมีหัวข้อด้านบนเขียนว่าบัญชีทางการท่านผู้ชมกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปครับปึ้ง อ่าตอนนี้เพิ่มเพื่อนแล้วเราก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปหน้าแชท ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับการประปาส่วนภูมิภาคแล้วหลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่แชทครับท่านผู้ชม อ่าจากนั้นก็ทำการ อ่า ลงทะเบียนการตั้งค่านะครับดูตามลูกศรผมไปเลยนะครับปึ้งอย่างนี้ อ่าเราจะลงทะเบียนก่อนซึ่งบิลตัวนี้เป็นบิลของเพื่อนบ้านผมนะครับแต่ผมจะใช้ข้อมูลของผมอ่า เราก็กรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำไปเลยนะครับท่านผู้ชมเลขที่ผู้ใช้น้ำดูตรงไหนท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยก็ได้นะครับเขาจะมีตัวอย่างให้ดูเลยว่าเลขที่ผู้ใช้น้ำคือตัวนี้นะเนี่ยด้านล่างเนี่ย โอเคเราก็กรอกเข้าไปครับ เลขที่ผู้ใช้น้ำ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า อ่าจากนั้นก็ เขาจะให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลส่วนของคนที่มีไลน์เลยข้อมูลของผมเองเลยนะครับแต่ข้อมูลตัวนี้เป็นของเจ้าของบ้านนะเป็นของคนอื่นโอเค เรากรอกข้อมูลของเราไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นของเราเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปกรอกของเจ้าบ้านนี้หรอก อ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่ลงทะเบียนใช้งาน ก็จะมีข้อกำหนดและก็เงื่อนไขการใช้งานนะครับเราก็อ่านดูนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่ายอมรับข้อตกลงท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปเลย อ่า เขาก็จะถามนะครับมีหัวข้อถามว่าผู้ลงทะเบียนเป็นบุคคลเดียวกับชื่อผู้ใช้น้ำในระบบตอนนี้มันปิดอยู่ถ้าใครเปิดก็แสดงว่าเป็นชื่อเดียวกันอันนี้ไม่ใช่ผมก็ปิดอยู่นะครับ โอเคอย่างนี้ กดยืนยันข้อมูลการลงทะเบียน ยืนยันข้อมูลให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งเราก็กดเข้าไปที่ข้อมูลถูกต้อง นี่ลงทะเบียนเข้าใช้งานเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขาหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปที่แชท นี่นะครับเราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูข้อมูลบิลค่าน้ำของตัวนี้เนาะกดเข้าไปที่ตรวจสอบค่าน้ำชำระค่าน้ำปึ้งอย่างนี้ นี่ก็จะมีข้อมูลมาเลยนะครับว่าเป็นชื่อของเจ้าของบ้านคือชื่อที่อยู่ในบิลเนี่ย แต่เราผู้ลงทะเบียนไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบิลไม่ใช่เจ้าของบ้านเนาะก็สามารถทำได้นั่นแปลว่านะครับเราสามารถชำระค่าน้ำให้ใครก็ได้นะครับเพียงแค่เรามี ไลน์ Application นะครับ ถ้าเกิดว่าใครค้างชำระก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าค้างชำระแดงๆอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมก็ทำการจ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ อันนี้จบไปข้อแรกก่อนว่า เรามี ไลน์ เราก็สามารถลงทะเบียนจ่ายค่าน้ำให้ใครก็ได้ใช้เพียงแค่ข้อมูลเลขที่ผู้ใช้น้ำเท่านั้นนะครับส่วนข้อมูลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นของเราเองนะครับโอเคเนาะอันนี้จบไปข้อแรก ทีนี้มาดูนะครับว่าการที่เราจะเพิ่มอีกหนึ่งบิลเข้าไปในไลน์นี้เราสามารถทำได้ไหมแล้วทำอย่างไรเนาะซึ่งบิลตัวนี้มันค้างชำระผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าบิลไม่ค้างชำระมันจะขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าบิลค้างชำระมันจะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการลงทะเบียนเข้าไปใช้งานแล้วก็วิธีการจ่ายเงินจริงๆให้ดูเลยโอเคเนาะ เดี๋ยวผมกลับก่อนอ่า มาที่หน้าแชทอย่างนี้นะครับวิธีการเพิ่มอีกหนึ่งบิลเข้าไปใน ไลน์ Application เพื่อที่จะ ขอบาร์โค้ดขอ คิว อาร์ Code เพื่อชำระเนาะเราก็กดเข้าไปที่ลงทะเบียนนะครับดูตามลูกศรไปเลย นี่อย่างนี้แล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าเพิ่มข้อมูลนะครับท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปเลย จากนั้นกรอกแค่เลขที่ผู้ใช้น้ำครับ ดูตามตรง อ่าเอาตามตรงเดิมเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่รู้ก็เลื่อนลงมาดูหน่อยเนี่ยเขาจะบอกเลยเลขที่ผู้ใช้น้ำอยู่ตรงนี้นะสำหรับการประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็กรอกเข้าไปครับ อันนี้จะเป็นอีกของคนหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วต่อไป เพิ่มเลขที่ผู้ใช้น้ำกดแตะไปเลยครับ นี่เขาก็จะถามประมาณเดิมนะครับว่าชื่อผู้ใช้น้ำชื่อนี้ใช่ไหมเราก็มาตรวจสอบดูอ่ามันตรงนะครับเป็นชื่อผู้ใช้น้ำคนนี้ที่อยู่แล้วก็เหมือนเดิมครับตรงด้านล่างเขาจะมีให้เราเปิดปิดว่าผู้ลงทะเบียนเป็นบุคคลเดียวกับชื่อผู้ใช้น้ำในระบบ เราไม่ไม่ได้เป็นชื่อเดียวกันเราก็ไม่ต้องเปิดแต่ของผมตอนนี้อันนี้มันเป็นบิลของผมผมขอเปิดนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ใช่บิลที่สองไม่ใช่ของท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเปิดอันนี้ผมเปิด เพิ่มผู้ใช้น้ำเข้าไปนี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ไลน์ แอปพลิเคชันของเราก็จะมีข้อมูล บิลค่าน้ำสองอันนะครับซึ่งอันแรกเป็นของคนอื่นแต่อันที่สองเป็นของผมเองเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ของผมเองมันค้างชำระผมต้องทำอย่างไรต่อนะครับโอเคกดแตะเข้าไปครับ เพิ่มไม่ได้อ๋อหน้านี้เพิ่มได้แค่ข้อมูลเนาะเรากดกลับ กดเข้าไปที่การประปาใหม่ กดไปที่แชท อ่าแล้วก็เข้าไปที่ตรวจสอบ ค่าน้ำค้างชำระเอ่อ ตรวจสอบค่าน้ำชำระค่าน้ำเออกดแตะเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีข้อมูลสองอันเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าอันแรกไม่ใช่ของผมเป็นของเพื่อนบ้านส่วนอันที่สองมันเป็นของผมนะครับของเพื่อนบ้านไม่มีค้างชำระก็จะไม่ขึ้นแดงเห็นไหมครับส่วนของผมด้านล่างค้างชำระถ้าเกิดว่าของใครค้างชำระเนี่ยบิลตัวนี้ก็จะไม่สามารถจ่ายได้เนาะเราจะใช้แอปธนาคารสแกนก็ไม่ได้จะเอาไปให้เซเว่นหรือว่าตัวแทนอื่นๆก็ไม่ได้ต้องเอาบิลตัวนี้ไปที่การประปาใช่ไหมแต่วันนี้เราก็จะมาชำระให้ดูนะครับว่าวิธีการชำระด้วยตัวเองเมื่อบิลการประปาส่วนภูมิภาคเกินกำหนด ต้องทำอย่างไรนะครับกดแตะเข้าไปที่ชำระบิลขอบาร์โค้ดเลยนะครับ เขาก็จะถามว่าขอบาร์โค้ดเดือนไหนนะครับก็จะมีให้เรานะครับเผื่อว่าเราค้างเกินหนึ่งเดือนเนาะอันนี้ค้างแค่หนึ่งเดือนก็จะขึ้นอันเดียวแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับแต่จริงๆมันมาแล้วแหละ เดี๋ยวเรากดแตะเข้าไปที่แชทหน่อยอ่ะ การประปาส่วนภูมิภาค นี่นะครับก็จะมาแล้วนะครับกดเข้าไปที่แชทมันส่งมาแล้วแต่มันเด้งกลับไปกลับมาท่านผู้ชมอาจจะงง ถ้าใครไม่เจอให้มาที่หน้าแชทของการประปาส่วนภูมิภาคมันจะส่งมาแล้วส่งมาทั้ง คิว อาร์ Code และก็ Barcode ท่านผู้ชมก็เลือกเอาว่าจะใช้ตัวไหน วันนี้ผมจะเลือกเป็น ส่งมาที่แรกเลยแล้วกันนะครับเป็น คิว อาร์ Code นะครับกดแตะค้าง แตะค้างไม่ได้กดแตะไปหนึ่งครั้งก่อนอ่าจากนั้นก็กดบันทึกครับ บันทึกแล้วทีนี้ก็ไปที่แอปธนาคารนะครับท่านผู้ชมมีแอปธนาคารอะไรอยู่ในเครื่องนะครับก็ใช้แอปธนาคารนั้นจ่ายนะครับ ผมจะใช้เป็นของกสิกร กดแตะเข้าไปที่กสิกร คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับผมต้องการให้มันละเอียดละเอียดเนาะ ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ทำเพิ่งทำรอบแรกนะแต่ผมคิดว่ามันทำได้ก็เลยทำให้ดู จากนั้นกดเข้าไปที่สแกนจ่ายเลยครับ อ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่รูปภาพครับท่านผู้ชม มากดมาที่รูปภาพก็จะมีรูปภาพที่มีไฟล์ชื่อว่า ไลน์ ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปเพราะว่าเราบันทึกมาจาก ไลน์ เมื่อกี้แล้วก็กดเข้าไปที่รูปภาพของเราครับ จากนั้นกดต่อไป ถ้าหกสิบสี่บาทแสดงว่าถูก ไม่พบข้อมูลบาร์โค้ดของร้านค้าบริษัทนี้เอ้า เอาใหม่สิ กดเข้าไปที่ ไลน์ ครับ แล้วกดเข้าไปที่ คิว อาร์ Code กดต่อไป อ่าไม่มาใช่ไหมไม่มาเอาใหม่ครับไม่มาเราไปบันทึกเป็นบาร์โค้ดก็ได้ครับถ้า คิว อาร์ Code ใช้ไม่ได้เอากด back หน่อย เราเอาเป็นบาร์โค้ดนะครับเราลองใหม่ อันนี้ก็เพิ่งทำสดๆก็อาจจะมีขัดบ้าง กดดาวน์โหลด อ่าบันทึกแล้วไปที่แอปกสิกร กดไปที่รูปภาพ แล้วก็กดเข้าไปที่อ้าวเนี่ยไฟล์มาแล้ว ไลน์ นะครับมันจะมี ทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็บาร์โค้ดเมื่อกี้ คิว อาร์ Code ใช้ไม่ได้ใช่ไหมกดไปที่บาร์โค้ด อ่าจากนั้นกดต่อไป โอเคนะครับบาร์โค้ดใช้ได้ส่วน คิว อาร์ Code ใช้ไม่ได้โอเคหกสิบสี่บาทตรงครับที่ผมค้างชำระ จากนั้นเราก็กดต่อไปเลย นี่แล้วก็เขาจะบอกว่าการชำระเงินมีผลภายใน สองถึงห้า วันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราชำระแล้วถ้าเกิดว่าเราชำระเสร็จปุ๊บเราไปตรวจสอบเนี่ยมันก็จะขึ้นแดงอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชำระวันนี้ท่านผู้ชมก็ลองเช็คดูตอนเย็นๆหรือว่าพรุ่งนี้เนาะให้มันให้มันประมวลผลก่อนโอเคกดยืนยัน นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ไลน์ของการประปาส่วนภูมิภาค กดเข้าไปที่ตรวจสอบ ค่าน้ำ นี่เขาก็จะ มีแดงๆขึ้นอยู่ว่าค้างชำระเหมือนเดิมนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับว่ามันจะเปลี่ยนเพราะปกติแล้วมันเปลี่ยนผมทำบ่อยนะครับเพราะผมลืมบ่อยโอเคนี่ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวหน่อยเนาะแต่ก็ได้คิดว่าได้ประโยชน์แหละก็คือเราไม่ต้องเดินทางไปที่การประปาไม่ต้อง ต่อคิวอะไรอย่างนี้เนาะโอเคก็ลองนำไปใช้ดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ